ไหนชมมาชมมานี่ใกล้กล้องเลย นี่ ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอ มันเยอะ โอ้มันเยอะ เอาปะให้ข้างล่างนะโอ้บินขึ้นมาด้วยเว้ย <laughs> เขาบอกให้บินโยนสูงสูง นี่เออต้องล่อมันก่อน ว้าว เอ้ยเฮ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 ้ยเก่งเว้ย เก่งว่ามันถอยไปรับด้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรม
นี่ไงตัวนี้ตัวนี้มาแล้ว
อ่ะมันไม่ทันแล้ว
โอ้
โอ้ยล่วงเอาลูกลูก โอ้ย
โยนตัวไหนตัวนั้นเลยสินู่นนู่นนู่นดักหน้าดิเออ
มันไม่ทันโอ้ยไปปรากฏแล้วอันนี้เคาะดิ เคาะดิ เคาะพื้นนะแล้วก็ไปเผาเอาไปทิ้งขยะดิ มาหามือพี่ป๊อกแล้ว หามือพี่ป๊อกหน่อยมาจกเอาที่มือป๊อกเลยมีไหมเนี่ย ป๊อมไม่มาหาป๊อกเลยปนกลัวป๊อกกันนะ ป๊อกมึงโยนดิ เออนะหามือป๊อกเลยหามือป๊อกเลย ไม่มีเลยโยนขึ้นไปมือเปื้อนหมดละ โว้โว้โว้